ปุ๋ยเนี่ย มันมีพี่น้องสงสัยหลายท่าน ถามมาว่า อยากจะเอาปุ๋ยทางดินปุ๋ยเม็ด ไปละลายน้ำ แล้วไปฉีดพ่นทางใบได้ไหมบ่าวต้นนะครับ มันมีได้กับไม่ได้นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ครับมาคุยกันเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยเม็ด ละลายน้ำ ฉีดให้พืชฉีดทางใบได้ไหมนะครับเรื่องแรก เรื่องที่สอง ระหว่างการ โรย ทางดินแบบเม็ด กับละลายน้ำ ให้กับพืชเนี่ยส่งไปทางสายน้ำหยดหรือละลายน้ำแล้วไปรด อย่างไหนดีกว่ากันนะครับ คุยกันสองเรื่อง สำหรับปุ๋ยเนี่ย มันมีพี่น้องสงสัยหลายท่าน ถามมาว่า อยากจะเอาปุ๋ยทางดินปุ๋ยเม็ด ไปละลายน้ำ แล้วไปฉีดพ่นทางใบได้ไหมบ่าวต้นนะครับ มันมีได้กับไม่ได้นะครับ ปุ๋ยที่ละลายน้ำแล้วฉีดทางใบได้เนี่ย ก็คือปุ๋ยยูเรียครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เอ่ออีกสูตรหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ทางภาคอีสานบ้านผมเอิ้นว่าปุ๋ยเกลือ ปุ๋ยสูตรนี้เนี่ย สามารถที่จะนำมาละลายน้ำ ฉีดพ่นทางใบได้นะครับ แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังต้องผสมแบบ พอดีนะครับถ้าผสมเยอะ ใบพืชของเราเนี่ยไม่ได้นะครับ ตายได้ ผมเคยลองนะครับ ผมใช้แค่ สองช้อนสองช้อนแกงเรานี่แหละ ต่อน้ำหนึ่งเป้ นะครับ มันได้ หลังจากนั้น ก็ลองใส่สามช้อน ก็ได้นะครับ พอผมไปใส่สี่ช้อนห้าช้อน ปรากฏว่าใบไหม้นะครับมันเยอะไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่น้องจะผสมยูเรียไปฉีดทางใบ ก็อย่าให้เกินสามช้อนโต๊ะหรือว่าสามช้อนแกงนะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเยอะกว่านั้นมีโอกาสที่ใบพืชของเราเนี่ยไหม้ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำไม่สนับสนุน ที่จะ เอาปุ๋ยยูเรีย มาผสมน้ำมาละลายน้ำ แล้วนำไปฉีดพ่นให้กับพืชนะครับ เพราะโอกาสที่พืชมันจะ ใบไหม้เนี่ย มันมีเยอะเพราะว่ายูเรียมันมีความเค็มนะครับ เพราะฉะนั้น ปุ๋ยทางดินก็คือทางดินครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนๆนะครับ ให้ใส่ทางดิน นะครับ ทีนี้ ปุ๋ยทางดิน เอามาผสมน้ำ แล้วเอาไปรดให้กับพืช หรือไปละลายน้ำแล้วปล่อยทางสายน้ำหยด กับเอาแบบเม็ดไปโรยลงดินเลย แบบไหน มันดีกว่ากัน นะครับ มันก็จะดีทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ แต่การที่พืชจะได้รับกินไวกว่ากันเนี่ย คือการละลายน้ำครับ ละลายน้ำปล่อยไปตามสายน้ำหยดนะครับ หรือละลายน้ำแล้วเอาไปรดที่โคนต้นนะครับ ต้องรดที่โคนต้นพืชนะครับ อย่าไปรดให้มันโดนใบนะครับ รดที่โคนต้นพืช ถ้าละลายน้ำนะนะครับ พืชเนี่ย เขาจะได้รับสารอาหารเขาจะได้กินไวกว่านะครับ ได้กินกว่าเอ่อไวกว่าที่เราโรยเป็นเม็ด แต่ถ้าเราโรยเป็นเม็ด เราก็ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ โรยเสร็จรดน้ำตามหลัง รดทุกวันนะครับ จนกว่าปุ๋ยมันจะละลาย พืชก็ได้กินเหมือนกันนะครับ แต่ก็อาจจะช้ากว่าที่เราละลายน้ำหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ได้กินเหมือนกัน เขาก็จะนำไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบกิ่งก้านสาขานะครับ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าการละลายน้ำเนี่ย พืชจะได้รับปุ๋ยไวกว่าที่เราไปโรยเป็นเม็ดนะครับ นี่คือหลักการการใช้ปุ๋ย ไขข้อสงสัยที่พี่น้องสงสัยแล้วก็ถามมาว่าระหว่างใส่โรยแบบเม็ดกับละลายน้ำอันไหนมันดีกว่ากันนั่นแหละนะครับ มันดีทั้งสองอย่างนะครับ แต่การละลายน้ำพืชมันได้กินไวกว่าโรยเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเราโรยเป็นเม็ด ส่วนใหญ่ก็โรยเป็นเม็ดนะครับ โรยเป็นเม็ดเราต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ ให้ปุ๋ยมันละลายให้ไวที่สุด พืชก็จะได้รับอาหารไวที่สุดเหมือนกันนะครับ นี่คือการใช้ปุ๋ย จะถามว่าเอาระหว่างปุ๋ยทางดินกับปุ๋ยทางใบนะบ่าวต้น อย่างไหนมันดีกว่ากันนะครับ อย่างนี้นะครับ ปุ๋ยทางดินกับปุ๋ยทางใบเนี่ย มันก็ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ ดีทั้งสองทางนะครับ แต่มันมีข้อแตกต่างกันนิดหน่อย แตกต่างตรงที่ว่าไอ้ปุ๋ยทางใบเนี่ย พืชมันก็จะได้รับสารอาหารไวกว่าทางดินนะครับ ถ้าเราฉีดถูกช่วงถูกเวลา ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเช้า ช่วงแดดอ่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำเนี่ยจำพวกฮอร์โมน พืชมันจะได้รับไวกว่าปุ๋ยทางดินนะครับ ข้อเสียของปุ๋ยทางใบ การยืนระยะนะครับ มันหมดไว มันช้ากว่าปุ๋ยทางดินนะครับ อาจจะสิบวัน หมดแล้วนะครับ เราต้องฉีดอีก แต่ปุ๋ยทางดินเนี่ย มันจะยืนระยะเวลา ยาวกว่าปุ๋ยทางใบนะครับ อาจจะสิบห้าวันหรือยี่สิบวันนะครับ เราค่อยมาเปลี่ยนเออเราค่อยมาใส่อีก นี่คือปุ๋ยทางดินนะครับ ทางนั้นและทางนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่มากเราใส่น้อยแค่ไหน กับปุ๋ยทางดินนะครับ การที่เราจะใส่มากใส่น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพืชของเรานะครับ ว่าต้นพืชเนี่ยมันได้กี่วันมันได้กี่เดือน ต้องใส่ตามอายุพืชนะครับ ไม่ใช่ว่าพืชยังไม่ถึงเดือนเพิ่งจะได้สิบกว่าวัน ไปใส่จะเป็นกำเลย ตายครับ <laughs> แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะใส่ปุ๋ยการที่เราจะทำเกษตร ใส่ให้กับพืชทุกชนิดเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้นะครับ ในการใส่ปุ๋ยใส่น้อยเกินไป ก็เปรียบเสมือนเรา ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ดังคำที่โบราณกล่าวนะครับมันไม่เกิดผล ใส่เยอะเกินไป พืชก็อาจจะตายได้นะครับ เราก็ใส่แต่พอเหมาะใส่แต่พอดีนะครับ ในการใส่ปุ๋ย จริงๆหลักการการใส่ปุ๋ยเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง คือใส่เรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะครับ เจ็ดวันครั้งก็ได้แต่เราใส่น้อยๆหนึ่งไร่ ถ้าเราผสมกับถังสองร้อยลิตรเนี่ย นะครับละลายปล่อยตามสายน้ำหยด ถ้าเราใส่จำนวนแค่สาม สามกิโลกรัม ต่อหนึ่งถังสองร้อยลิตร เราก็ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับเจ็ดวัน ใส่อีกรอบหนึ่ง หรือสิบวันใส่อีกรอบหนึ่ง นะครับ มันถึงจะได้ผล มันถึงจะสวยงามแล้วก็ใหญ่ไวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ